วันนี้ Angel มาบอกคุณนะคะ เป็นไพ่ของ Angel of Wealth นะคะ Angel ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ Financial flow comes easily to you การเงินนะคะจะ flow มาหาคุณอย่างง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่โค้ชอยากจะสื่อสารผ่านไพ่ใบนี้นะคะ วันนี้คำว่าความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะคะ นอกเหนือจากเงิน สิ่งที่เข้ามาหาคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน เป็นเพื่อน เป็นคู่ค้านะคะ เป็นสิ่งดีๆ มากมายหลายสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณ เหล่านั้นก็รวมเรียกว่าเป็นความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราโฟกัสแต่เรื่องของเงิน คุณอาจจะพลาดโอกาสที่จะมองเห็นความมั่งคั่งรอบตัวคุณค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราที่เราได้รับมาอย่างพิเศษ สิ่งที่เราได้รับมาโดยที่เราไม่ได้คาดคิด สิ่งที่คนมีน้ำใจซื้อหามาฝากเรา คุณลองดูก็ได้ค่ะ ในชีวิตคุณนะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี้ย คุณน่ะใช้เงินไปมหาศาลขนาดไหน นั่นคือความมั่งคั่งในชีวิตที่คุณได้รับค่ะ วันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ เรื่องของความคิดจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ความรักตัวเองนะคะ มันจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ วันนี้อยากให้โฟกัสนะคะ ให้เปิดใจที่จะลองมองดูสิ่งต่างๆ ที่คุณได้รับในชีวิตนอกเหนือจากเงินค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกได้ว่า คุณคือผู้ที่โชคดีและเป็นคนที่มีความมั่งคั่งไม่น้อยไปกว่าคนอื่นเลยค่ะ